สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องโจ้สองศรีอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ รีบอัดคลิปนิดนึงนะครับ วันนี้มีหวยหุ้นนะ หวยหุ้นจีนนะครับ หวยหุ้นฮานอยก็ปิดนะครับ วันนี้หวยหุ้นฮานอยปิดแล้วก็มีหวยหุ้นจีนนะครับ นี่ครับ เมื่อวานนะครับวันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะวันนี้เป็นหวยฮานอย3ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ มีแค่หวยฮานอยแล้ววันนี้3ฮานอยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มาสรุปให้ดูว่าเมื่อวานเราเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ เมื่อวานนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปต่อไปเนาะดู สรุปของเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานก็ พิเศษนะครับ พิเศษให้ไป6กับ2นะครับหวยออกไปที่5 3 1แล้วก็4 4นะครับ นี่ครับ ในกลุ่มก็ตายหมดเลยนะครับ มาเฉพาะหลักร้อยคือเลข5นะ หลักร้อยมาเฉพาะคือเลข5นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าผิดนะครับ ถือว่าผิดไปที่งวดแรกนะครับ ผิดเรียบร้อยงวดแรกนะครับ ส่วนอันที่2นะครับหวยที่2คือหวยฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผมให้ไปที่1นะครับ1ให้ไปที่1นะครับหวยไปที่166ครับ ล่างเอาไปที่10ครับนี่ครับ166ล่างเอาไปที่10นะครับนี่ครับผมให้ตัวเด่นไปที่เลข1นะตัวเด่นก็เข้าไปที่บนแล้วก็ล่างเลยนะครับนี่ครับตัวรองทั้งบนทั้งเด่นทั้งบนทั้งรองเข้าหมดเลยนะครับ1กับ6นะครับ ไม่พอนะครับนี่ครับ110แมงมาล่างอีกนะครับนี่ครับได้เข้าตัวเจาะ10ไปอีกนะครับ10ตัวเจาะไปอีกนะครับ นะครับ ตัวเจาะ10ไปอีกเห็นไหมครับ2เด้งนะเรียกว่า2เด้งวันนี้ครับนี่ครับ เสียดาย3ตัวตรงนะครับดูมันออก166นะนี่ครับ ถ้ามันออก7 7มาสักตัวนะ เสียดายครับเสียดายจริง นะครับทีนี้มาดู VIP VIP ครับมาแล้ว VIP นะครับVIP รู้สึกว่าหัวจะออกไปที่164นะครับ ไม่ใช่ มันหวยลาว VIP ออกไปที่768แล้วก็70ครับ768แล้วก็70นะครับนี่ครับ ก็เข้าไปที่68นะครับ68เกือบถูก3ตัวนะครับ168นะครับ168ผมให้ไป768นะครับเกือบถูก3ตัวตรงนะก็ถือว่าเข้านะครับในกลุ่มผมก็ให้ผมไม่ได้ให้6นะผมให้7นะครับก็มาถูก70อีกในกลุ่มถูก70ไปอีกนะครับ ก็รวยกันทั่วหน้าครับ70ก็ยังถูกอยู่โอเคนะครับนี่ก็ถือว่าถูก2เด้งนะครับใครที่ตามทั้ง YouTube แล้วก็ตามทั้งใน LINE นะครับก็จะถูกเต็มๆนะครับถูกนะครับ โอเคทีนี้มาดู หวยลาวพัฒนา นี่ครับหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนา รู้สึกว่าหวยจะออกไปที่16491นะครับนี่ครับโอ้โหเสียดายเสียดาย ผมมาไปจับตัวเจาะผิดเองนะครับมี3กับ4ให้จับเล่นนะมี3กับ4ให้จับเล่นผมก็ไปจับเลข3โอ้ เสียดายเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆก็ถือว่าเข้าตัวรูดเนาะ ถือว่าเข้าน้อยอย่างเงี้ยได้รูดสมาชิกทุกคนได้รูดอยู่แต่ว่า จริงๆผมก็ได้แต่ว่า ได้ไม่พอจ่ายนะครับเสียดายเสียดายนะครับเสียดาย ผมรู้เทคนิคการคำนวณหาตัวเด่นและตัวเด่นตัวรองแล้วเดี๋ยวมาจับคำนวณให้ใน วันจันทร์ทุกคนรวยนะหวยลาวแน่นอนครับวันจันทร์นะโอเคเดี๋ยวผมหาหวยลาวเน้นๆแบบนี้ให้นะ โอเคครับมาดูงวดต่อมา โอเคมาดูงวดวันนี้นะครับหวยฮานอยวันนี้นะมาแล้วมาแล้ว หวย ฮานอย พิเศษ ปกติ VIP ครับงวดประจำวันนี้วันที่23นะครับ ของช่องโจ้ สองศรี ไม้บรรทงไม้บรรทัดอะไรก็พังหมดแล้วเด้อปากกาก็ไม่ออกเด้อ มีค่าปากกามีค่าอะไรก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> โอเคนะครับมาดูไปอย่างรวดเร็วนะครับเวลามาเยอะแล้วนะครับมาดูฮานอยพิเศษวันนี้ครับ พิเศษวันนี้ผมคัดมาเน้นๆนะคัดมาแล้วนะครับ คัดมาแล้วเน้นๆนะครับหวยออกไปที่53144ตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็จะเป็นเลข0นะครับ ตัวรองก็จะเป็นเลข5อันนี้เป็นสูตรใหม่นะแต่ผมหาตัวเด่นออกมาเองนะครับก็จะจับตัวเจาะ นะครับตัวเจาะก็จะเป็นเลข05ครับ06ครับ 07ครับ09 02แล้วก็03ครับนี่ครับตัวเจาะ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็น305 307 105 107ครับ นี่ครับ สามารถเลือกเจาะได้เลยนะวันนี้เน้นๆนะวันนี้เน้นมากนะครับเน้นไปเลย โอเคทีนี้มาดูฮานอยปกติครับ ฮานอยปกตินะครับหวยออกไปที่166ครับ166ล่างออกไปที่10นะ ก็มาหาตัวเด่นครับ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นนะครับ1บวก1เท่ากับ2ก็จะได้เลข2ส่วน ตัวรองเหรอ ตัวรองเสียดายเลข6อยู่ ตัวแดงตัวรองก็จะเป็นเลข6อยู่นะครับลบเลข6อยู่ โอเคนะครับจับตัวเด่นตัวรองเสร็จแล้วก็มาจับตัวเจาะครับ เมื่อวานมันมาตัวเจาะตัวไหนนะ โอเคผมจับไปที่เลข2นะผมดูจากเลขกำลังวันนี้นะ ลืมเขียนเลขกำลังให้นะครับเลขกำลังวันนี้ก็จะเป็นเลข8 0 4 2นะครับ เลขกำลังวันนี้วันศุกร์นะ0เราก็เน้นไปแล้วทีนี้เรามาเน้นที่เลข2อ่ะจับมันทุกตัวเลยครับทีนี้อ่ะ2ในที่นี้ก็จะเป็น20 21 23 24 25 29ครับนี่ครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางนะครับผมก็ไม่ฟันธง 100% นะ ทุกคนก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ3ตัวตรงนะครับ3ตัวตรงก็820 823 824 829ครับ นี่ครับ ฮานอยปกติ เน้นได้เลยนะเน้นได้เลยวันนี้ชอบ โอเคนะครับดีมาดูสุดท้ายครับฮานอย VIP นะครับฮานอยเงินเดือนของเรานะครับเมื่อวานก็ทำงานนะฮานอยเงินเดือนก็ทำงาน ทั้งสองเลยนะครับ หวยออกไปที่768นะครับล่างไปที่70 768ล่างไปที่70นะครับก็หาตัวเด่นก่อนครับ ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นเลข4ตัวรองก็จะเป็นเลข8วันนี้จัดไปที่ตัวรองครับตัวรองคือเลข8เหมือนเดิมครับเมื่อวานผมสลับไปสลับมานะแต่ว่าก็เข้าทั้งที่ทั้งเด่นทั้งรองนะเมื่อวานนะก็ยังถือว่าเข้านะ นะครับนี่แบบ มาดูตัวเจาะของเรานะครับตัวเจาะของเราก็จะเป็นเลข8ต่ำนะ8ต่ำดูจากเลขกำลังผมจะไป8ต่ำนะวันนี้8ครับ80 81 82 83 85 86 3ตัวเจาะ3ตัวตรง3ตัวตรงนะครับก็จะเป็นเลข180 181 182 183นี่ครับ โอเคเรียบร้อยจบเรียบร้อยใครดูคลิปนี้อยู่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ทางโจ้สองศรีไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่า อะไรที่ถูกกฎหมายทั้งหมดนะครับโอเคยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ฝากดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับดูใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนี่ครับ